ผลไม้มาเบิงมาเบิงลูกพลัมอยู่ข้างทางคุณนะเห็นบ่ดกบ่ดกบ่พี่น้องคุณนะมันถืกแดดแม่นบ่ต้องทางทายมาทางนี่คุณนะดกเนาะ โอ้ my god อยากจะพูด พุ่นทางนึงก็เก็บเอาอยู่พุ่นขับรถมามาข้างทางเห็นผลไม้ เห็นผลไม้ก็เลยเก็บ รถจอดอยู่โน่น มาดูนะ พอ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 ฝั่งนั้นแล้วใช่ไหมมาดูต้นนี้ดิ มาดูต้นนี้ดิ ดกมาก ดูสิ ดกไหมอะ <laughs> ดกมาก ไม่เก็บไม่ได้อ่ะ ต้องเก็บ ดกบอพุ่นนะไม่เห็นเลยมีแต่ไม่เห็นแทบจะไม่เห็นใบมันเลยอ่ะ ดูสิ ต้นเตี้ยๆด้วยนะ ต้นเตี้ยๆแบบเก็บง่ายๆเลยอ่ะ ออกเปรี้ยวออกหวาน ไอ้ลูกลูกที่มันแก่แล้วมันก็จะหวาน ลูกที่มันเขียวมันก็จะออก คือบอกท่านน่ะ ดูสิ ดกปะ ดกบอพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ ให้เบิ่งให้เบิ่งพุ่นนะมันแดดมันพอเห็นแม่นบอพุ่นนะดกคักดกแน่พุ่น ลูกลูกพลัมพุ่นสปินโยเก็บอยู่พุ่นต้นต้นพุ่นมันจะลูกใหญ่นี่ต้นแอปเปิลข้างทางนี่นี่แอปเปิลกระดกพุ่นนะแอปเปิลกำลังจะสุกแอปเปิลเขียวแอปเปิลหมากแอปเปิลกำลังสุกอืมพุ่นสปินโยจัดจัดอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวสิเก็บเอาหมากอันนี้ก่อนสิเอาไปอันเอาไปดองพุ่นดกเนาะดกบ่เห็นบ่บ่เก็บบ่ได้พุ่นน่ะเห็นจอดรถจอดรถว่าซั่นพากันย่างไม่เอาอืมเอ้ยเต็มกล้องนั่นก็สิมีหาดอก <laughs> I wait for you ข้าวโพดเขา Yeah, it's too young. <laughs> เวลาเอาข้าวโพดพี่น้องปลาข้าวโพดเป็นแถวอยู่